แข่งวาดจังหวะ ดึกดึกมาลำตรงลงตรงตรงลงตรงไปลงโตลงตรงนี่ขาลงไปทงเก็บหอยเก็บปูเก็บมาแล้วคอนมาโกกงนี่กระปูไตดงหอยโขงไตน้ำบาดสีซ้ำออกทาว่าแขนฟังเสียงแค้นกะตีแต่แล่นต่อยขั้นก่อนล่ำข่อยบ่คือก่อนล่ำหมูพี่คู่คิดคนก่อนกาเก่งเกินยกยางเยินย่ายยางยับยับเลี้ยวแล่หลับลวงเลยลำเล่นมันเป็นมดเกียงสำเนียงแหงคองผู้ใดบ่ย่องตนคอยว่าเองเต็งเล่งเต็งไปเล่งตีเล่งเต็งแม่ยิ่งเก่งมันสิเก่งทางใดเก่งทางในบ่หรือเก่งทางนอกคันเก่งแต่บอกแต่โมแต่คุยบัดให้จับขาถุยคือมิดจีรีเว้ากับพี่แฮมีขามีขาหมอธนานี่เป็นคนสุภาพเนี่ยผู้ใดเว้าหยาบบักปอบบักผีน้อยกะจับกินบีสีพร้อมเทยหนึ่ง เอาเว้าว่าจาจิโจยกันพ่อสมควรหมอลำทองแปนน้อยดาวคะนอง มื้อนี้เวลากับบ่หลายอีแม่สิได้ไปงานต่ออยู่ว่าสันว่าก็เลยล่ำเลยว่าสันว่าขอกราบขอบบุญขอบคุณอีแม่ผู้เอาเงินมาให้ว่าหันเด้อครับเด้อให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้เจ้าได้เงินล้านออกจากบ้านให้เจ้าลมคุ้มเงินคุ้มค่ำขั้นลมแล้วก็แบ่งให้หมอลำแน่เด้อคุ้มหนึ่งสาธุ ตามหลักธรรมดามาพอกันไม่จังสี่แล้วกะจักสีเว้าแนวใดประเพณีของไทยกะสวัสดีครับกับผมขอคำนับพวกท่านคนฟังอยู่ทางหน้าทางหลังกะขอข้าละวะมือนี่ละสิจานดีซ่ามาพ่อหน้าเจอตาท่านผู้มีเกียรติมานั่งอิงนั่งเบียดกันอยู่ซ้อนหลอนส่วนว่าผู้เพิ่นนอนกอดเมียอยู่บ้านกะสวัสดีทานไปตามไซลมขั้นได้ยินเสียงผมให้เฝ้าจดเฝ้าลิงยกสองขาวเค็งเค็งแล้วจังมาฟังลำโตกับผมบ่ได้มาประจำนานที่ปีเถื่อว่าบ่เสือมืออื่นมือฮื้อสิเห็นผมบ่ฮื้อขันบ่จ้างมาใหม่ มือนี่ย่าพ่อใหญ่เจ้าภาพศรัทธาเพิ่นไปจ้างผมมาให้ฟังคักๆบ่แม่นได้ไปหลักไปต้มไปแกงจ้างผมมาแสดงด้วยเงินคักแน่ครอบจากให้พ่อแม่ได้ฟังลำดีฟังกับฟังฟรีๆบ่ได้เสียพ่อบาทและยังอนุญาตให้ปีบให้โห่หรืออยากลุกขึ้นโยใส่น้ำก็ได้แต่ว่าห้ามบ่ให้แก้ผ้าป้าหำอยากอายสาวหมอลำศรัทธาเพิ่นว่า โอ้ยขอบพระคุณคุณแม่หลายๆครับผม นอกจากนั้นเสียยังกะยาบ่ได้ห้ามจักแนวหรืออยากเมื่อเล่นแอวกับลูกแม่เฒ่าก็แล้วแต่ใจเจ้าพูนมาของข้าวยกตั้งแต่สองข้าวเปิดขึ้นดำหนึ่งน้อยปัดง่ายลงตึงผู้เพิ่นมักเสียงท่อนบ่ฟังล่ำพ่อก่อนนอนมิดจีรีนั่นก็เป็นหน้าที่ของไผของมันมือนี่มาพ่อกันก็ขอบคุณอย่างใหญ่พ่อกันไหมก็คือน้ำเห็นปลาเนื่องจากว่าศรัทธาได้ทำบุญสั่งก่อเพิ่นได้ไปติดต่อหมอลำทั้งสองมาประคับประคองลำโตฝีปากส่วนผู้ชายนั่นหากคือผมนี่หน้าส่วนว่าผู้สีมาปะสั้นขันแข็งเพื่อสีซิ่งตำแหน่งแซมเปลี่ยนหมอลำนั่นคือแม่บักหำคิงกลม นมเหี่ยว <laughs> จักแม่นเหี่ยวบ่เหี่ยวแล้วแม่บ่ทันเห็นของเพิ่นนี่บ่เพิ่นว่าสาวหมอลำทองแปนน้อยดาวคะนอง ไปลำบ้านใดผู้บ่าวเหี่ยวออกเป็นน้ำเป็นในว่าซั่นว่ามาพ้อแล้วก็สมสาสมลือซื่อกะงามน้ำกะพอเป็นตาอยากตากินหลายเติบน้อเจ้านี่ก็ได้ <laughs> เจ้าอุ่มซุ่มคือสีตุ่มลูกดีคือสีตีลูกไห้คือสีอ่อยลูกง่ายคือสีง่ายลูกไหวข้านโกยขึ้นใส่ผัวเจ้าเติงเลิงเวอเทิงห้อมลุมคือสีซุ่มอยู่เลื่อยนอน้ำห้องหน้าหน้ากะหน้าแม่ป่าซุ่มกะสร้างหัวมันว่าซั่น <laughs> บัดนี้หันเขามาเว้าเรื่องลำอีแม่เพิ่นว่าลำลำนี่ลำมีหลายทาลำอีหลีกะได้ลำเล่นกะเป็นลำเล่นๆคือขึ้นขี่หลังคุ้ยย่ำสวยๆไปหน้าละโอลำไปพร้อม หมอลำสมัยแต่ก่อนกับหมอลำสมัยซุมื้อนี้บ่คือกันอีแม่หมอลำสมัยแต่ก่อนขึ้นห่านมาไล่สนไล่น้ำใส่กันโลดอัตโถกรสัญญโตอันทาอันว่าพระบาลีทั้งหลายเขียนห่างกะสุกเขามาไว้บ่วงของกะดีขึ้นมาไผแก่บ่ได้กะโตนห่านเลียนหนีหมอลำสมัยแต่ก่อนด่าพ่อด่าแม่กันได้เด้อีแม่ อาจารย์เดซ่าเราเว้าสู่ฟังว่ามหาดีดังแหมไปล่ำใส่กับแม่ท่องสามสาวขึ้นห่านมาเราเป็นคนดังแหมไปแม่เล่าผัดว่าตีหมอนไหนตีอายหมอนไหน <laughs> ตีว่าแข้งไอ้สิปานให้กาตีวางขาไอ้สิปานให้แห้งตีว่าหัวไอ้ล้านล้านน้องว่าแนงแปน <laughs> แม่ท่องขึ้นมาแล้วว่าโอ้ยคันตีแข้งไอ้กับปานให้กาคันตีขาไอ้กับปานให้แห้งตีว่าเฮือนบ่มีดังตีดังไอ้มันแหมบพอแล้วแม่ท่องว่ามหาดีเครียดบักยังไงปุ๊บปั๊บขึ้นมาหยุดนางนมแก้มของไอ้นี่บ่มีแต่ว่านางนมหีนี่อยู่ใต้พกผ้าเว่าเถอะนาสินมเจ้าอีนี้นะว่า <laughs> ขึ้นมายกสองแม่ท่องบ่ลดล่าว่าศอกอีแม่เราไปถามเราอีกว่าศาสตร์ตะกี้แม่นเจ้ากินท่านสั่งยังน้อยจังดังแหมบเล่าเขียดบักยังไงปุ๊บปั๊บขึ้นมาหยุดศาสตร์ตะกี้นางกูสีแม่มึง <laughs> นั่นหมอลำสมัยแต่ก่อนที่แม่ด่าพ่อด่าแม่กันได้แต่ว่าสุมือนี่บ่เป็นแนวนั้นหมอลำนี่ต้องพร้อมโหบตบมือเฮ็ดให้มันสร้างย่างให้มันงามแนวใดสีมวนสีซื่นข่อยกับเจ้าหามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้องโลดดีแต่ข่อยก็ดีบ่ได้ดีแต่เจ้าก็ดีบ่ได้เพิ่นว่าตบมือข้างเดียวมันบ่ดังนี่ล่ะหมอลำก่อนนี่สองคนแอแงะกันบ่ไงบ่แงะบ่ทังบ่ถูก็บ่มีคนดูพ่อ5-6 ทุ่มผู้อยู่ลุมเพิ่นกับคนคือกันได้เงินแล้วมันหิวนอนกูตัวน้อยกับแม่ยัวมือแตกหนีเมื่อนอนว่าซั่นว่าแม่เยสอนขั้วได้ตาหมากมาคือมวนไตภาคแท้หือหมอลำเมื่อนี้จากเดือหำปัดก้นไว ไว เหลือตั้งแต่พ่อใหญ่เหล่างอข้อกวยฟ้อนออกมาดอกบ้วยออกมาตั้งคางด้วยฝ่ายยางว่าบอกหมอลำเอาดีๆจะหำพอเสียขนาดว่าซั่นว่า จักแม่นเล่าฟังบ่ฟังคันเว้าเรื่องลำอีแม่ลำให้ผู้เฒ่าผู้แก่ฟังก็เป็นไปจังหนึ่งลำให้เด็กน้อยฟังก็เป็นไปจังหนึ่งคันลำให้ผู้เฒ่าผู้แก่ฟังก็เว้าเรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์การสร้างน้ำกะทำบุญเป็นจังใดแต่ว่าคันลำให้เด็กน้อยฟังเด็กน้อยมานั่งใส่ไล่ฟังหมอลำนี่ก็ลำบ่ยากดอกอีแม่ไล่มาตั้งแต่กอเอ้ยกอไก่คอไข่ในเล่าคอขวดของเรา คอควายเข้านาคอคนขึงขัง คอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี ซอโซลำที ยอผู้หญิงขาลาทอธนาไปเห็น จับคอขางออกเอาอเอ็นแทงเล่นเล่นถือทำกะติงโทนต่อต่อโตนตำต่อจนตีนแตกทอธนาแดกคอควายเขาคนขา ยอผู้หญิงยืนยุ่มถือหยอดยาหัวห้าห้าห่อหีเปิ้นมีแหง อันนั้นแม่นล่ำให้เด็กหน่อยฟังล่ำบ่ยากเอาบ่นี่สีเดือนก่อนจังหน่อยหมอแค้นเฮา มันสีสาเวลาไปทั้งหนา ละแม่นว่าเด้อนางคันเป็นตานายสั่งมาเป็นตานายเป็นตานายสั่งมาเป็นตานายนี่คันคนมักง่ายขี่ขานหลังยาวจุใหญ่เปลี่ยนสาวนมห้าวบักฟักจักแต่มักผู้สอนผู้ใส่บ่จักแรงจักง่ายเกินปิดตานายเบิงเปิ้นทรายป่านแห่งข้อคำนายหมอลำยิ้มแป้ยิ้มแป้นกับว่าโตเฮ็ดแมนตาสมตาหวานเห็นทหารตาโตทอไข่บัดหาเห็นเศร้าให้บ้านนอกของหน้าเปิ้นได้สิหัวซ่าหมอลำหำแบงแต่งแรงแต่งกะแรงแต่แรงแต่งน้ำขอดแองเฮือนหกคือดงกดแต่ส่งเขียนตาท่าคิวหลดบ่จักสีสิวสีเหลืองสีแดงรอให้เขามาแท่งของตู่เป่าเป่าอ้างแต่เต่าโตมีราคาหมอธนามีหอดปืนน้ำไว้ทะยิ่งเขางามบอนคนสุยหุยคือกะยังบ่คุยอวดกาอวดเก่งเจ้าหลดเบงปานอึงเฮียนงัวอยากได้ผัวแต่หัวทอกำปั่นนี่คันผัวคุยสันตีหมอตีให้หมอลำจังไล่เกินเป็นตานายบัดสีนายนายอีกซะนอใหญ่มาพ่อเป็นสาวสีกหลีกบ่จักเด่นจักดีแสละเส้นแล่นเป่ากับแฟนเหลือทึงจ้าทึงจ้าบ่จักคาจักคาผ้าขัวมึงเอ้ยกูก็แหงบ่เคยปล่อยเป็นจักเถื่อเบื่อข่อยเบื่อพ่อปั่นบักล่าจักแต่ท่าน้ำมันเข้าแป้งหูจักแต่แตงเขียนคิวท่าตาบัดวางคา10 ปีบ่ล่างบ่จักเฮ็ดจักสร้างท่าแต่เอาผัวบ่หูจักเฮือนขั้วเฮือนนอนเฮือนนั่งบัดเฮือนทางหลดบ่มีไผสอนสาวหมอลำก็ว่าหูจักนอนจักนอนง่ายลงเจียบเดือบยังกะเศร้าเงือบเงือบปานคนเมื่อใจนี่มาเป็นจังใดเว้าให้ฟังแน่ต้อยเล่นแต่เล่นต้อยเล่นแต่ ดึกมาแน่แข่งวาดจังว่าให้เขาหาก่อนเขามาเทียบหาบ่ได้แล้วเสียบให้มันคุ้งเกียรติแล้วจังเอิ่นหมอแค้นมาเอาส่วนแบ่งแต่งแรงแต่งกะแรงเตแรงแต่งขั้นสีแข่งทางหลองทางลำแข่งทางลำสิบขึ้นกะสู่สีแข่งความรู้มูลหน่อยมูลกลางให้ว่าเกี่ยงปันทางนี่คือแหลนลงทงบ่แม่นองค์อวดเก่งเสียงดีหามาสู่เบิงตี้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งขันบ่ไงลงตึงขาสี่สังลางสี่ให้หาสิบต่างหมอลำโตแม่ บัดนี้อาจารย์นักดนตรีเฮาอยู่ไสน้อบัดนี้น้อ ขึ้นมาสีมาลืมตึมต่ำจักบาทเนี่ยครับอาจารย์ บ่แม่นพากันไปนอนหมดละบ่